ตำหมี่ ตำเส้นเล็ก ขอละเมงโป สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้นะ ตำเส้นเล็กหรือว่าตำเส้นหมี่ขาวนำกัน มาเด้อ กินอยู่ฮ้านเอื้อยเลยมื้อนี้ เพราะหยังเอื้อยตำขาย น่ากินน่ากิน ตีนไก่ ลืมหอย ลืมหอย มา ลืมหอยนะ
เปลี่ยน เอ่อ ไก่บ่มีว่ะ
กินนำกันเด้อ อืม
¿Qué estás comiendo?
Noodle. Quieres noodle?
Sí.
เอาตัวเป็นปลาให้นายไป
Yo también quiero.
อืม This is spicy.
Yo también quiero. Yo también.
เผ็ดอยู่ Gracias.
Yo también.
Spicy, eh? Gracias.
No.
¿Qué quieres?
Yo quiero como así.
Como así? ไปจะได้ไม่ปลาอันไม่ให้เนาะ
Quiero como yo también.
ยังให้ป้าลวกเส้นให้น้องหน่อยไป
Quiero esto yo también.
อืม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 ให้ป้าลวกเส้นให้น้องเด้อ
Venga, dame
เอ้ย
esto como esto.
ยังให้น้องเนี่ยลุกไม่ถูกมาน้องเด้อมาแล้ว
Quiero como esto.
เออนี่ก็ให้
มันยากเลยเนาะบักอันนี้
เผ็ดไอ้ลูกเผ็ดไอ้ อ่ะลูกสาวลูกชายอุ้ย
Este,
เผ็ดเผ็ดลูกเบิ้ง
este, este no quiero. Este eh, nuevo.
อื มเอามันน่ะมันคือการให้แหละมันเปื้อนดอก
อีวันอีวันลูกอีวัน
Pero este roto.
เอาตัวใหม่ลูกเอาตัวใหม่น้องเปื้อนน้องเปื้อน
Este también.
น้องจีเผ็ดลูกน้องจีเผ็ดนะ
Fed, yo Fed.
เอาตัวเบิ่งมาให้น้องกันนะ
Venga el otro.
อืมมาเนาะ
Dámelo.
อืม
เอาคน
A ese no.
อืมอืมอืม อุ้ยแซ่บกว่าเนาะเผ็ดเผ็ดเผ็ดป้าปูลวกให้
Pero yo también esto.
เอาป้าปูลวกให้
กุ้งกุ้งเอามาเลย
ป้าปูลวกอันนี้ให้เนาะอืมอืมอืม
กลมมาเลย
Esto. Esto. Esto sí.
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจุ๊บไปเผ็ดเด้อืม
Mm.
อืมเอาไว้กินหกละ
Mm, quiero también.
เอาเอา เอาเอา
อืม
บ่ฟังนะเผ็ดยังวะสบายดีแล้วบอก
Allí.
อืม
น้ำ
น้ำห่วยนะลูก
ไอ้
แม่ตู้มาแล้วแม่ตู้มาแล้วคุณ
มันมีห้าตัวนู้นไว้
มาตู้ไป
ไปไหม
เอาตุลุนไป
Tú.
ไปเชื่อมา ถามดู
Yo ma.
ไปเชื่อมา มองแหง
Pasai ma.
ไป เป็นไง นะ
ตัวน้องตัวน้องเอ้ยเผ็ดมาเผ็ดเผ็ดตัวน้องตัวหอม
Ay, ay, nuevo, nuevo, nuevo.
จับเอา จับเอา
Nuevo.
มาเล่นของป้ามันคักแท้
อืม เอาจับเอา
Nuevo. No, nuevo, nuevo.
จับเอา
Pero soy spicy.
น้องหวาวมันเผ็ดลูกบอกเลยน้องเสียบปาก
อืม บอกเลยว่าเหมือนไทย
Nuevo. Ay. Tú.
เอาที่ถูกให้ได้
Tú pasai ma.
อืม
เวอร์
ไปกินมาก็บ่แซ่บอืมฮะ อืม
นี่แหละเขา
Pasai ma.
เออไปเวียมา
Ibiak ma.
อืมจากอะไรมาเอาบอกมาห้องก่อน
เวียมา
เอาบายลูกบายไปเลยเหรอ
Oke.
อืม ไอ้สามีน่ะกินบ่แซ่บแล้วบายบายเด้อ
เว้ยอ่ะ
บายสำนัก
Bye bye.